คุณเคยได้ยินคนบอกว่ากินวิตามินซีไปก็เปล่าประโยชน์หรอก มันออกทางปัสสาวะหมดอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้คุณอาจจะพลาดประโยชน์มหาศาลของวิตามินตัวนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะวันนี้เราจะมาเปิดความจริงเกี่ยวกับวิตามินซีกัน เพราะความเข้าใจผิดเรื่องนี้อาจทำให้ร่างกายของเราขาดสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเราที่อายุมากขึ้นแล้ว การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอนั้นสำคัญมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงจริงอยู่ที่วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้ ซึ่งหมายความว่าเมื่อร่างกายได้รับวิตามินซีมากเกินไป ส่วนที่เกินจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะจริงๆ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าวิตามินซีทั้งหมด ที่เรากินเข้าไปจะออกหมดทันทีนะคะร่างกายของเรานั้นฉลาดมากๆ เลยเข้ามันจะดูดซึมวิตามินซีที่จำเป็นไว้ใช้งานก่อนแล้ว ค่อยขับส่วนที่เหลือออกไปเหมือนกับเราเติมน้ำลงในแก้วเมื่อแก้วเต็มแล้วน้ำส่วนเกินก็จะล้นออกมาแต่น้ำในแก้วก็ยังอยู่นั่นแหละค่ะ ความจริงก็คือในช่วงเวลาที่ร่างกายได้รับวิตามินซีมันจะดูดซึม และใช้งานวิตามินซีนั้น ทันทีเลย โดยเฉพาะในเซลล์เม็ดเลือดขาวผิวหนังกระดูก และอวัยวะต่างๆ ที่ต้องการวิตามินซีมากๆ คุณรู้ไหมคะว่าวิตามินซีนั้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆ เลยเข้ามันช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการแก่ชราและโรคต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุอย่างเรานี่ร่างกายต้องการสารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น เรื่อยๆ เพราะเซลล์ของเราถูกทำลายง่ายขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง งอค่ะ มาดูกันว่าวิตามินซีทำงานอย่างไรในร่างกายของเราบ้างนะคะ อันดับแรก เลยวิตามินซีเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่น กระดูกแข็งแรงและหลอดเลือดมีความยืดหยุ่น ได้ดีเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ผิวเราเริ่มหย่อนคล้อยข้อต่อเริ่มปวดและแผลหายช้าลงแต่ถ้าเราได้รับวิตามินซีเพียงพอร่างกายจะสามารถผลิตคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผิวก็จะดูสดใสขึ้น ข้อต่อก็แข็งแรงขึ้น และแผลก็หายเร็วขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้ววิตามินซียังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราอีกด้วยนะคะมันช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งเซลล์เหล่านี้คือทหารของร่างกายที่คอยปกป้องเราจากเชื้อโรคต่างๆ ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะอ่อนแอลงเท่านั้นทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว หรือเมื่อมีการระบาดของเชื้อโรควิตามินซีจะช่วยให้ร่างกายของเรามีกำลังในการต้านทานโรคได้ดีขึ้น อีกหนึ่งประโยชน์ที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือวิตามินซีช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก จากอาหารนะคะธาตุเหล็กนั้นสำคัญมากๆสำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดงถ้าเราขาดธาตุเหล็กเราก็จะเป็นโรคโลหิตจางรู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียและหน้ามืดได้ค่ะโดยเฉพาะผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาการดูดซึมธาตุเหล็กที่ไม่ดีการกินวิตามินซีพร้อมกับอาหารที่มีธาตุเหล็กเช่นเนื้อแดงตับหรือผักใบเขียวจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้เราคงเข้าใจกันแล้วนะคะว่าวิตามินซีไม่ได้ออกทางปัสสาวะหมดแบบที่หลายคนเข้าใจร่างกายของเราใช้มันจริงๆ และใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยแต่คำถามต่อมาก็คือแล้ว เราควรกินวิตามินซีเท่าไหร่ดีล่ะคะและควรกินเมื่อไหร่ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด สำหรับคนทั่วไปนั้น ปริมาณวิตามินซีที่แนะนำต่อวันอยู่ที่ประมาณ 75-90 มิลลิกรัม ต่อวันค่ะแต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปหลายๆ การศึกษาแนะนำว่าควรได้รับวิตามินซีในปริมาณที่สูงขึ้นหนึ่งหน่อย อาจจะอยู่ที่ 200 500 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะร่างกายของเรานั้นต้องการมากขึ้น เพื่อต่อสู้กับความเครียดออกซิเดชันและรักษาสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเรากินวิตามินซีเท่าไหร่ก็ได้นะคะแม้ว่าวิตามินซีจะเป็นวิตามินที่ปลอดภัยค่อนข้างมาก และส่วนเกินจะถูกขับออกทางปัสสาวะแต่การกินมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้เช่นท้องอืดท้องเสียคลื่นไส้หรือกรดไหลย้อนค่ะโดยเฉพาะถ้ากินวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากๆเกิน 2,000 มิลลิกรัม ต่อวันอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไตได้ด้วยนะคะ ดังนั้นการกินพอเหมาะพอดีจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือแทนที่จะกินวิตามินซีในปริมาณมากๆครั้งเดียว เราควรแบ่งกินหลายๆ ครั้งในแต่ละวันค่ะเพราะร่างกายของเราสามารถดูดซึมวิตามินซีได้ดีที่สุด ประมาณ 200 มิลลิกรัมต่อครั้งถ้ากินมากกว่านี้ก็จะมีส่วนที่ถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้น การกินแบ่งเป็น 2-3 ครั้งเช่นกินครั้งละ 200 มิลลิกรัมตอนเช้าเที่ยงและเย็นจะช่วย ให้ร่างกายได้รับวิตามินซีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน และใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือเราควรกินวิตามินซีพร้อมกับอาหารนะคะการกิน พร้อมอาหารจะช่วยลดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารและยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะถ้ากิน พร้อมกับอาหารที่มีไขมันเล็กน้อย จะช่วยให้วิตามินซีถูกดูดซึมได้ดีขึ้นเลยค่ะนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการกินวิตามินซีพร้อมกับนม หรือผลิตภัณฑ์นมเพราะแคลเซียมอาจรบกวนการดูดซึมวิตามินซีได้นะคะ นอกจากการทานวิตามินซีเสริมแล้ว เราไม่ควรลืมที่จะรับวิตามินซีจากอาหารธรรมชาติ ด้วยนะคะเพราะอาหารธรรมชาติไม่ได้มีแค่วิตามินซีเท่านั้นแต่ยังมีสารอาหารอื่นๆอีกมากมายที่ทำงานร่วมกันเพื่อสุขภาพของเราข้าวผลไม้และผักที่อยู่ในวิตามินซีสูงๆที่เราคุ้นเคยกันเช่นส้มมะนาวฝรั่งสตรอเบอรี่พริกหวานบรอกโคลีและผักกาดหอมล้วนเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีมากๆเลยค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือฝรั่งนั้นมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง4เท่าเลยนะคะฝรั่ง1ลูก ให้วิตามินซีประมาณ200 250 มิลลิกรัมซึ่งมากกว่าความต้องการต่อวันของเราเสียอีก และที่สำคัญฝรั่ง ยังมีเส้นใยสูงช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและยังมีสารไลโคปีนที่ช่วยปกป้องต่อมลูกหมากด้วยค่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าการกินอาหารธรรมชาติจะให้ประโยชน์มากกว่าการกินแค่วิตามินเสริมเพียงอย่างเดียวค่ะ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่สำคัญก็คือหลายคนคิดว่าการปรุงอาหาร จะทำลายวิตามินซีหมด เลยจริงอยู่ที่ความร้อนทำให้วิตามินซีสูญเสียไปบ้างแต่ไม่ได้หายหมดนะคะวิธีที่ดีในการรักษาวิตามินซีในอาหารก็คือลดเวลาในการปรุงใช้น้ำน้อยๆ และควรนึ่งหรือผัดด่วนๆ แทนการต้มนานๆ การกินผักสดก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ เช่นกันเพราะจะได้รับวิตามินซีเต็มที่ที่สุดค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบกินผักสดการปรุงอาหารแบบง่ายๆด่วนๆ ก็ยังคงให้วิตามินซีได้ดีอยู่เหมือนกันค่ะ มาคุยกันต่อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างวิตามินซีกับการป้องกันโรคต่างๆนะคะมีการศึกษามากมาย ที่แสดงให้เห็นว่าการได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดค่ะวิตามินซีช่วยให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่น ดีลดการอักเสบของหลอดเลือด และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวในเลือดด้วยสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจอยู่แล้ว การดูแลให้ได้รับวิตามินซีเพียงพอจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้วิตามินซียังมีบทบาทในการป้องกันโรคต้อกระจกและโรคจอประสาทตาเสื่อม ด้วยนะคะดวงตาของเรานั้น ต้องการวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากๆ เพื่อปกป้องเนื้อเยื่อต่างๆ จากความเสียหายที่เกิดจากแสงและอนุมูลอิสระ เมื่ออายุมากขึ้นความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเกี่ยวกับสายตาก็เพิ่มขึ้นด้วย การได้รับวิตามินซีเพียงพอจะช่วยชะลอการเสื่อมของสายตาได้ค่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือวิตามินซีอาจช่วยในเรื่องของความจำและการทำงานของสมองด้วยนะคะสมองของเรานั้นมีวิตามินซีอยู่ในปริมาณที่สูงมาก และวิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสร้างสารสื่อประสาทต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการทำงานของสมองการศึกษาบางชิ้นพบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินซีในเลือดสูงมีแนวโน้มที่จะมีความจำดีกว่า และมีความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมต่ำกว่าค่ะ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะบอกเกี่ยวกับประโยชน์ของวิตามินซีก็คือมันช่วยในเรื่องของอารมณ์ และความเครียดด้วยนะคะวิตามินซีมีบทบาทในการผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกผ่อนคลาย และความสุขนอกจากนี้ยังช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดอีกด้วยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจต้องเผชิญกับความเครียดจากปัญหาสุขภาพหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การได้รับวิตามินซีเพียงพอจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้เราคงเห็นภาพชัดแล้วนะคะว่าวิตามินซีนั้นไม่ได้ออกทางปัสสาวะหมดอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน ความจริงก็คือร่างกายของเราใช้วิตามินซีในหลาย ๆ กระบวนการที่สำคัญมาก ๆ ตั้งแต่การสร้างคอลลาเจน การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การช่วยให้ดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นไปจนถึงการปกป้องหัวใจสายตาและสมองของเราการได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับเราที่อายุมากขึ้นแล้วค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องกินวิตามินซีอย่างถูกวิธี และในปริมาณที่เหมาะสม ค่าการกินแบ่งเป็นหลาย ๆ ครั้งในแต่ละวันการกิน พร้อมกับอาหารและการผสมผสานระหว่างวิตามินเสริมกับอาหารธรรมชาติ จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์สูงสุด จากวิตามินซีอย่าลืมนะคะว่าการดูแลสุขภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิตามินซีอย่างเดียว แต่ต้องมาพร้อมกับการกิน อาหารที่มีประโยชน์หลากหลายการออกกำลังกายสม่ำเสมอการนอนหลับพักผ่อน ให้เพียงพอ และการจัดการความเครียดอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าตัวเองควรกินวิตามินซีเสริม หรือไม่หรือควรกินในปริมาณเท่าไหร่คุณควรปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรของคุณนะคะเพราะแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสุขภาพ โดยรวมโรคประจำตัวและยาที่กำลังรับประทานอยู่เข้าบางคนอาจต้องการวิตามินซีในปริมาณที่สูงกว่าคนทั่วไป เช่นคนที่สูบบุหรี่คนที่เครียดมากหรือคนที่กำลังฟื้นตัวจากการเจ็บป่วย ในขณะที่บางคนอาจต้องระวังการกินมากเกินไปเช่นคนที่มีปัญหานิ่วในไตค่ะ อย่าลืมที่จะสังเกตร่างกายของตัวเองด้วยนะคะถ้าเริ่มกินวิตามินซีแล้วรู้สึกท้องอืดท้องเสียหรือไม่สบายท้องอาจจะเป็นสัญญาณว่ากินมากเกินไปลองลดปริมาณลงดูค่ะหรือถ้ารู้สึกว่ากินวิตามินซีแล้วไม่เห็นผลอะไรก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นหรือปรับเปลี่ยนเวลาในการกินค่ะการฟังร่างกายของเราเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าความเชื่อที่ว่าวิตามินซีออกทางปัสสาวะหมดนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงจริงๆเพราะมันอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการดูแลสุขภาพด้วยวิตามินที่ทรงพลังตัวนี้ไปเข้าวิตามินซีนั้นมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายของเรามากมายตั้งแต่การดูแลผิวพรรณกระดูกข้อต่อไปจนถึงระบบภูมิคุ้มกันหัวใจสายตาและสมองของเราการได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอและถูกวิธีจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีมีพลังมากขึ้นและสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ค่ะ จำไว้นะคะว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยที่ดีในระยะยาวไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำในวันเดียวแล้วจบการกินวิตามินซีอย่างสม่ำเสมอผสมผสานกับการกินอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขในวัยที่เพิ่มขึ้นนี้ค่ะอย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดมาขัดขวางสุขภาพที่ดีของเราเลยนะคะ ถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการกินวิตามินซีหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเราอยากรู้ว่าคุณดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างไรและเคยมีประสบการณ์อะไรที่อยากแบ่งปันกับเพื่อนๆบ้างคะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันจะช่วยให้เราทุกคนได้เรียนรู้และดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะและถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรากดติดตามด้วยเลยค่ะเพราะเรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองอีกมากมายที่จะมาแบ่งปันกับคุณอย่างสม่ำเสมอค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเราค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายที่แข็งแรงในทุกๆวันและมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในทุกๆวันนะคะจำไว้เสมอว่าการดูแลตัวเองเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับตัวเองได้ค่ะไม่ว่า เราจะอายุเท่าไหร่ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นค่ะขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพที่ดีในทุกช่วงอายุนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ